The Truth เจาะลึกจริง
กลับมาพบกับเจาะลึกจริงในช่วงนี้ค่ะ จากกรณีที่มีบัญชีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่ง ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม Facebook พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ในหลวงรัชกาลที่ สิบ พระองค์ท่านทรงพระราชทานรถพยาบาลฉุกเฉิน แด่สาธารณสุข สิบสาม จังหวัด เป็นพระมหากรุณาธิคุณแด่พสกนิกรเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ทรงพระเจริญ ปล.รถได้สั่งออกแบบเป็นพิเศษจากบริษัทโปรเมดิกไทยแลนด์ ต่อไปนี้จะเป็นคำพูดของเจ้าหน้าที่บริษัท เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ เป็นสิริมงคลอันสูงสุดแก่พวกเราโปรเมดิก ที่ได้มีโอกาสจัดสร้างรถพยาบาลพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานรถพยาบาลพระราชทาน ให้แก่โรงพยาบาลจำนวน สิบสาม แห่ง ทั่วทุกภาคทั่วประเทศ ภายใต้โครงการพระราชทานปันสุข รถพยาบาลพระราชทานเหล่านี้ได้ถูกออกแบบเลือกเฟ้นกำหนดคุณลักษณะ อุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ในรถ โดยรายละเอียดทุกชิ้นจากคณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากทุกภาคส่วน รวมถึงผู้ปฏิบัติงานจริงในโรงพยาบาลพื้นที่ปลายทางที่จะได้รับจนออกมาเป็นรถพยาบาลที่ดีที่สุดเหล่านี้ ภายในรถถูกออกแบบมาให้มีความปลอดภัยเมื่อเกิดอุบัติเหตุตามมาตรฐาน อี เอ็น หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ทดสอบการยึดล็อกอุปกรณ์ภายในรถด้วยแรง สิบ จี พร้อมการออกแบบระบบระบายอากาศภายในรถ รถพยาบาลแบบใหม่เพื่อรองรับโรคติดเชื้อทางการเดินหายใจด้วยมาตรฐานเดียวกันกับห้องผ่าตัด โดยอากาศจะหมุนเวียนจากทิศเดียวกันจากหลังคาลงไปพื้นรถ และมีอัตราการหมุนเวียนระบายอากาศภายในรถกับภายนอกมากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อชั่วโมง ทำให้มั่นใจในความปลอดภัยทั้งเรื่องการติดเชื้อและกลิ่นไม่พึงประสงค์ เครื่องมือแพทย์ทุกเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้บนรถพยาบาลโดยเฉพาะ ตามมาตรฐาน อี เอ็น หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เมื่อรถมีการสั่นสะเทือน การแสดงค่าต่างๆจะไม่ผิดเพี้ยน เครื่องกระตุ้นหัวใจพร้อมมอนิเตอร์ อี เค จี วัดความดันโลหิตอัตโนมัติ ออกแบบมาเพื่อใช้บนรถพยาบาล โดยเฉพาะระบบหายใจผลิตภัณฑ์ไวแมนเยอรมัน อุปกรณ์เคลื่อนย้ายผู้ป่วย เตียงเข็นและเฝือกลม ผลิตภัณฑ์สเปนเซอร์อิตาลี อุปกรณ์อื่นๆทุกรายการเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือยุโรปทั้งหมด ต่อมานายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้แชร์ข้อความดังกล่าวผ่าน Facebook พร้อมระบุข้อความว่าน้ำพระทัยจากในหลวง ทรงพระราชทานรถพยาบาลอีก สิบสาม คัน แก่โรงพยาบาลต่างๆ ในโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่อาณาประชาราษฎรยิ่งแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย